ครับผมเดี๋ยววันนี้จะพามาดูวิธีการมัดเชือกดาวเรืองนะครับผมการมัด ให้เป็นพวงแบบนี้นะครับ แบบนี้นะครับ หลังจากที่เราแพ็คเสร็จแล้วนะครับ เรามาดูกันครับ นี่ครับผมมาดูครับ วิธีการมัดเชือกนะครับ ก็จะใช้เข็มเย็บกระสอบเห็นไหมนะ ไกลไปแล้วเธอไปไกลนะ
เธอไปอีกครับ
หายไปอีก
อ่าครับอ่าอ่าอ่า
นี่นะครับ
เห็นครับผมซูมให้แล้วครับ
มีเข็มเย็บกระสอบดูลักษณะเข็มเย็บกระสอบนะครับใครไม่รู้จักนะครับนี่เป็นแบบนี้นะครับ
ครับผม มีปลายงอด้วยเหรอครับ
ครับผมไปต้องงอนหน่อยๆด้วย ระวังทิ่มมือเด็ดขาดนะครับถ้าแบบนี้ มันคมมากนะครับ นี่ครับ วิธีการเย็บ ใส่เข้าไปนะครับ
สองพวง
ครับผม
สองพวงเท่ากับหนึ่งมัดใช่ไหมครับ
ขั้นแรกมัดสามชั้นเลยนะครับขั้นแรกมัดม้วนเข้าไปสามทีนะครับ สองทีไม่สามที ชั้นที่สองม้วนเข้าไปทีเดียวนะครับกันมันไหลลื่นออกมานะครับ แล้วก็มัดพวงแบบนี้ นะครับผม ชัดหรือเปล่ารถเข้ามาดูใกล้ๆนะ
ใช่ครับผมซูมแล้วครับ
นี่ครับดูพี่โจก็กำลังมัดอยู่นะครับ
มัดอยู่ครับผม
นี่ครับผมใส่เข้าไปแบบนี้นะครับ แบบนี้ จิ้มเข้าไป ตรงกลางครับผมนี่นะครับแบบนี้นะครับ จิ้มเข้าไปเลย ไม่ก็ไม่ต้องกลัวถุงไม่ขาดนะครับทิ่มเข้าไปแรงๆนะครับ ม้วนสองทีนะครับผมเทคนิคการมัดไม่ให้มันหลุดครับม้วนเข้าไปสองทีหนึ่ง หนึ่งนะครับแล้วก็สองนะครับ ชั้นต่อไปมัดทีเดียวพอ มันจะไม่ไหลลื่นออกมานะครับผมถ้าหากว่าเราไม่มัดสองทีมันจะลื่นออกมา แล้วมันก็จะแตกพวงครับ อ่ามาดูพวงต่อไป นะครับ หนึ่งสองนะครับ แล้วก็มัดหูนะครับ โอเค เห็นปะครับโน้ต
เห็นครับ
เสียงชัดหรือเปล่าไม่รู้นะอยู่ไกลๆนะ อ้าวทำไมไม่เท่ากันสองคนนี้ เกิดอะไรขึ้น
อืมไม่รู้เหมือนกัน มัดคนละฝั่ง ได้
โอเคครับวิธีการมัดนะครับ